สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับ ที่แวะเข้ามาชมคลิปนี้นะครับ ก็ตามหัวคลิปเลยนะครับ ที่ ผมนะครับ ต้น หรือต้นสุภชัยนะครับ จะสอนการใช้งานโปรแกรม บัญชีเงินเดือนที่มีชื่อว่า Payday นะครับ ซึ่งโปรแกรมนี้ถูกพัฒนาโดยบริษัท ที่ เป็นของคนไทยนะครับ ทีนี้ ถ้าเพื่อนๆที่แวะเวียนเข้ามาดูคลิปนี้นะครับ ก็ฝากติดตามกลุ่ม ที่ชื่อว่าสอนการใช้งานโปรแกรมบัญชีเงินเดือน แล้วก็วงเล็บ Payday นะครับ เป็นภาษาอังกฤษ P A Y D A Y แล้วฝากติดตามเพจที่ชื่อว่า Hello โอ เอส ด้วยนะครับ จะเป็นเพจรับทำบัญชีเงินเดือน ไม่ว่าจะเป็นทางช่อง YouTube Channel Facebook Blockdit หรือทาง ไลน์ นะครับ ถ้าเพื่อนๆมีข้อสงสัยเกี่ยวกับการทำบัญชีเงินเดือน หรือ เพื่อนๆมีการใช้งานโปรแกรมบัญชีเงินเดือนนี้ในบริษัทของตัวเองนะครับ ต้องการที่จะแลกเปลี่ยนหรือสอบถามกันนะครับ ก็ทักทายกันเข้ามาได้นะครับ เดี๋ยวนะผมขอเช็คเสียงก่อนนะครับ สักครู่ครับ เดี๋ยวรอสักครู่เนาะ อ่ะ มาเริ่มกันเลยนะครับ ตัวโปรแกรม Payday นะครับ ถ้าเพื่อนๆต้องการที่จะ แลกเปลี่ยนข้อมูลกันหรือ ต้องการเรียนรู้นะครับ เพิ่มเติม ซึ่งโอเคแหละทางทางบริษัท ตัวโปรแกรมเองอ่ะเขาก็จะมีการเทรนนิ่งให้ให้กับ คนที่ซื้อโปรแกรมอยู่แล้วเนาะแต่ ถ้าบางคนยังไม่เคยใช้งานโปรแกรม ต้องการเรียนรู้เพิ่มเติม ต้องการ partner ที่ให้คำปรึกษาการใช้งานโปรแกรมนะครับ ก็ฝากติดตามผมด้วยนะครับ ผมจะอธิบายคร่าวๆนะครับ ในตัวโปรแกรม Payday เนี่ย คือเหมาะสำหรับ บริษัทกลุ่มไหนบ้าง บริษัทที่ หยิบใช้งานโปรแกรมนี้ไปใช้ได้นะครับ ก็ เป็นบริษัทขนาดเล็กกลาง กลางนี่ ถ้าระดับประมาณ ห้าพัน หกพัน รายนี่ก็ยังรองรับได้นะครับ เพราะทางทางซอฟต์แวร์เขา ให้การ support หมายถึงว่า มันสามารถบรรจุข้อมูลแล้วก็ทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับ ทีนี้ถ้าบริษัทขนาดเล็กหรือกลางนะครับ ผมก็มองว่ามันมันมีความคุ้มอยู่เนาะ ที่ หยิบโปรแกรมนี้ไปใช้งาน คือในโปรแกรมนี้เป็นโปรแกรมที่ผลิตโดยคนไทย แล้วทีนี้มันราคาไม่ได้แพงเนาะ สมเหตุสมผล อย่าลืมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคนที่ยังไม่เคยทำบัญชีเงินเดือน โดยใช้งานโปรแกรม Payday หรือคนที่ใช้งานอยู่แล้วแต่ต้องการเรียนรู้เพิ่มเติม หรือนักบัญชี ที่ต้องการมาเรียนรู้เพิ่มเติม หรือเจ้าของบริษัทนะครับที่ต้องการทำ บัญชีเงินเดือนของพนักงานเอง ก็ support ในตรงนี้นะครับ หมายถึงว่า ลองมาแลกเปลี่ยนข้อมูลกันเข้ามาในกลุ่มนี้นะครับ ทีนี้ตัวหน้าตาโปรแกรมนะครับ ตัวหน้าตาโปรแกรม มันก็อาจจะ ใช้งานไม่ได้ยากนะครับ คือมันก็มีเมนู หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แล้วก็มีคลิกเมนูนะครับ โดยเมนูที่หนึ่งนะครับ มันก็จะมีรายละเอียดบริษัทข้อมูลสาขาโครงสร้างหน่วยงานตำแหน่งงาน ตำแหน่งข้อมูลแฟ้มข้อมูลธนาคารแฟ้มข้อมูลกองทุนสำรองเลี้ยงชีพ การแก้ไขเงินเพิ่มเงินหัก ซึ่งตัวนี้ก็เป็นพวก รายรับและก็รายหักของพนักงานไม่ว่าจะเป็น โอ ที หรือ โอเวอร์ไทม์ นะครับ งานทำงานล่วงเวลา หักขาดลามาสาย หรือเบี้ยขยัน ค่ากะ ค่าชิ้นงาน ค่าตำแหน่ง หรือเงินต่างๆที่เรามีให้กับพนักงาน หรือรายการหักนะครับ ค่าที่พัก ค่าโทรศัพท์ ตัวไหนคิดภาษีไม่คิด คิดในมาตราไหนบ้าง แล้วก็ ตัวไหนนำไปรวมคิดกับประกันสังคม กองทุนสำรองเลี้ยงชีพบ้างนะครับ ตัวนี้มันมันก็จะสามารถ กำหนดได้ ข้อเก้าก็จะเป็น นโยบาย การหักเงินและการให้เบี้ยเลี้ยงพิเศษนะครับ แต่ว่าผมลองเปิดให้ดูนะ ครับ ก็จะมีสำหรับกลุ่มคิดค่าแรงจากเวลาทำงาน ก็จะเป็นรายวันรายชั่วโมงบ้าง แล้วก็กลุ่มพนักงานประจำหรือคิดเป็นเดือนนะครับ ซึ่งตรงนี้มันก็จะมีการกำหนด การคิด overtime ต่างๆ เริ่มคิด overtime แต่ละประเภทคิดกี่เท่า รวมเงินเดือนด้วยเป็นเท่าไหร่ แล้วก็ขั้นต่ำ ในการคิด โอ ที ก่อนเวลาเข้างาน วันทำงานวันหยุดระหว่างพักเที่ยง วันทำงานวันหยุด แล้วก็หลังเลิกงานวันทำงานวันหยุด วันหยุดประจำสัปดาห์วันหยุดประจำปี คิดขั้นต่ำเท่าไหร่ปัดเศษไหมสูงสุดให้ทำได้เท่าไหร่ไม่เกินกฎหมายกำหนด ตัวนี้มันมันสามารถกำหนดได้นะครับ คิดแยกรอบการคำนวณแยกต่างหาก กับการคิด ค่าแรงปกติไหม ตัวนี้สามารถกำหนดได้เนาะตัวนี้ผมเปิดให้ดูคร่าวๆนะครับ เงื่อนไขการหัก การหักมาสายในวันหรือรวมในงวดก็ทำได้เนาะเริ่มหักตั้งแต่นาทีที่เท่าไหร่ขึ้นไปหักสะสมเท่าไหร่เป็นขั้นไหมหรือเลิกงานเร็วหักอัตโนมัติตรงนี้คิดคิดยังไงบ้าง หักขาดงาน การลางานไม่เกินกี่ครั้ง ครับ เดี๋ยวผมให้ดูตัว เงินเพิ่มเงินหักนะครับซึ่งโปรแกรมเขาก็รองรับนะรองรับรายการ รายรับนะครับรายรับถึง สามสิบรายการ แล้วก็รายหักมีมากถึงยี่สิบรายการ เนี่ยครับ มีทั้งหมดภาษาไทยภาษาอังกฤษนะครับเป็นประเภทต่างๆที่มีคลิกไว้แล้ว แล้วก็ จะให้คำนวณทุกงวดไหมหรือบางบริษัทคิดเป็นรายปัก ก็ให้คำนวณปักต้นหรือปักสิ้นเดือน หรือเงินบางประเภทให้ทุกสิ้นปี งวดสิ้นปีถึงให้หรืองวดสุดท้ายที่ออกเช่นกรณี ออกจากงานเกษียณ หรือคิดนอกรอบเป็นเช่นรอบงวดพิเศษ โปรแกรมนี้มันจะรองรับนะครับนอกเหนือจากการคำนวณงวดปกติที่เราทำจ่ายกันแต่บางเดือนอาจจะมี จ่ายโบนัส ที่เพิ่มมาในระหว่างเดือนนั้นในปีนั้นนะครับก็สามารถคำนวณหรือเลือกประเภทเงินนั้นได้ ดูคร่าวๆนะครับ นอกเหนือจากนี้นะครับก็จะมีในส่วนของสูตรการคิดภาษีที่ ดีข้อดีของโปรแกรมตัวนี้นะครับก็คือว่าซื้อไป แม้จะไม่ได้ต่อวารันตีกับบริษัทเขาเนาะ มันจะทำให้ ให้ทาง บริษัทที่ใช้งานโปรแกรมอยู่สามารถตั้งค่าขั้นบันไดภาษีเงื่อนไขที่รัฐบาลกำหนด ในแต่ละปีได้อย่างยืดหยุ่นซึ่งตัวนี้ผมว่าเป็นข้อดี ที่หลายๆบริษัท ต้องการ เพราะว่ามันคุ้ม แล้วในส่วนของ การกำหนดตารางกะการทำงานนะครับบริษัทเราเยอะแค่ไหน สามารถกำหนดได้ถึงสองร้อยกะการทำงานนะครับมีรูปแบบการสแกนนิ้วยังไงบ้าง ก็กำหนดได้ พนักงานแต่ละคนหรือพนักงานแต่ละกลุ่มมีการทำงานกะที่หนึ่งกะที่สองกะที่สามมีช่วงเวลาการทำงานที่ต่างกันหรือพนักงานหนึ่งคน มีการทำงานหลากหลายกะ ก็สามารถ assign กะการทำงานให้ในเมนู Time Attendance ได้นะครับ เป็นตารางวันหยุดนะครับ วันหยุดนี้อาจจะเซตวันหยุดบางบริษัทอาจจะมีวันหยุดเสาร์อาทิตย์ แต่บางบริษัทมีกะการทำงานที่หลากหลาย แล้ววันหยุดไม่ตรงกัน เราก็เซตวันหยุดไว้ล่วงหน้าได้เลย ครับ ตรงนี้ระบบจะรองรับอยู่นะครับ วันหยุดประจำปีในแต่ละปีนะครับ เราก็สามารถมาเซตวันหยุดประจำปีของบริษัท ที่นอกเหนือจาก ทางราชการกำหนดนะครับ อาจจะมีกลุ่มที่เป็น officer แล้วก็กลุ่มที่เป็น outside หรือกลุ่มโรงงานหรืออะไรก็ว่าไปนะครับ เราสามารถตั้งชื่อปฏิทินแยกกันได้นะครับ ในทะเบียนประวัติพนักงานก็สามารถกำหนดปฏิทิน ได้แยกกันนะครับ ไม่ไม่ต้องรวมกัน การเพิ่มไม่ยากนะครับ ก็ดับเบิลคลิกแล้วเพิ่มได้เลยเนาะ แล้วก็ print report ออกมาได้เลยเนี่ยผมว่าเป็นข้อดีนะ ข้อที่สองนะครับ ผมให้ดูเนาะ ก็ไม่ว่าจะเป็นการเพิ่มพนักงาน การเพิ่มพนักงาน กดค้นหา นี้ผมเพิ่มแค่หนึ่งคนเพื่อเป็นตัวทดสอบให้นะครับ ก็สามารถระบุ รหัสพนักงาน ตำแหน่งสาขา ฝ่ายแผนกระดับ ระดับข้อมูลพนักงาน ซึ่งตรงนี้นะครับ ถ้าบริษัทไหนมีกลุ่มพนักงานที่มีหลายระดับ เช่นกลุ่มผู้บริหารอาจจะให้อยู่ระดับเก้า กลุ่ม manager อยู่ระดับห้า พนักงานทั่วไประดับหนึ่ง แล้วถ้ากรณีที่บริษัทนั้นมี มี คนใช้งานหลากหลาย แล้วหมายถึงว่าคนที่ทำ payroll ที่สามารถทำแยกกลุ่มกันได้ เราสามารถ กำหนดรหัสนั้นๆนะครับ เพื่อที่จะใช้งานโปรแกรม แล้วก็แยกการคำนวณ ข้อมูลพนักงานได้ต่างกันนะครับ ตัวนี้ก็มีข้อมูลทะเบียนประวัติพนักงานนะครับ ข้อมูลการเงิน ข้อมูลการเงิน ถ้ามาเรียนรู้วิธีการใช้งานโปรแกรมกับผม ผมก็จะแนะนำเนาะว่าเวลาเพิ่มพนักงานเข้ามาต้อง บันทึกยังไง บันทึก ถูกต้อง โอเคแหละ ทางทางโปรแกรมเขาอาจจะสอนแต่ เวลาไปเรียนแล้ว เราอาจจะหลงลืมเพื่อสร้างความมั่นใจ หรือเพื่อเตรียมตัวก่อนเข้าไปทำงานที่บริษัทนั้นๆ ว่ามันมีการใช้งานโปรแกรม Payday อยู่ เราก็จะได้สร้างความมั่นใจ เวลาไปทำงานจริง มันจะได้ไม่ติดปัญหาและปรึกษาผมได้นะครับ การคิดภาษีคิดยังไง ตัวนี้คิดแบบเฉลี่ยคำนวณภาษีตามอัตราก้าวหน้า หัก สามเปอร์เซ็นต์ บริษัทออกให้ครั้งเดียวออกให้ตลอดไปไม่คำนวณ จ่ายเข้าบัญชีเช็คเงินสดได้ไหมคิด ค่าแรงจากเงินเดือนจากวันทำงานชั่วโมงต่อชิ้นงาน งวดการจ่ายจ่ายรายเดือนรายปักรายสัปดาห์สี่สัปดาห์รายสี่สัปดาห์รายวันระบุครั้งต่อปีไม่แน่นอน ประกันสังคมแต่ละเดือนหักเท่าไหร่ก็สามารถมาคลิกได้นะครับ ย้อนสะสมตัวนี้ก็เป็นทะเบียนประวัติที่สะสมในแต่ละรอบปีเนาะ สะสมต่อเนื่องอย่างเช่นพวกเงินประกัน เงินหัก กรมบังคับคดีหักเงินกู้ยืม ก็สามารถมาตั้งค่าตรงนี้ได้เบี้ยขยัน ก็สามารถตั้งค่าได้ มีการสะสมต่อเนื่องไหม ข้อมูลครอบครัวข้อมูลการศึกษาการฝึกอบรมงานในอดีตข้อมูลอื่นๆนะฮะตรงนี้ก็มีการรองรับอยู่เนาะ มีเมนูเพิ่มนะครับตรงนี้ ผมนะครับจะสอนตั้งแต่เรื่อง เมนูต่างๆของตัวโปรแกรม แล้วก็สอนวิธีการ ตั้งค่า ขึ้นอยู่กับว่าต้องการเรียนรู้แบบไหน เรียนรู้ในในโมดูลที่เป็นทะเบียนประวัติ Time Attendance คำนวณ Payroll อย่างเดียวหรือต้องการเรียนทุกเมนูที่ มีการเซตตั้งแต่เซตข้อมูลบริษัท เพิ่มโครงสร้างหน่วยงานตำแหน่งงาน ข้อมูลเงินได้เงินหักตรงนี้ผมผมสามารถสอนให้ได้เนาะ ข้อดีของโปรแกรมนี้นะครับสามารถ Import พนักงานเข้าใหม่ได้ ผมก็จะแนะนำวิธีการ Import เข้ามา ก็จะช่วยช่วยให้บริษัทที่ เริ่มต้นการใช้งานโปรแกรมนี้ระหว่างปีหรือเปลี่ยนโปรแกรมนะครับจะง่ายขึ้น การออกรายงานของข้อมูลพนักงาน ถ้าเมนูไหนสร้าง พี ดี เอฟ ไฟล์ Export ได้ก็สะดวกนะครับผมคือตัวโปรแกรมก็รองรับตรงนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆแวะเวียนเข้ามานะครับตัวนี้ผมอธิบายเกี่ยวกับการใช้งานโปรแกรม Payday เบื้องต้นนะครับแต่ถ้าต้องการเรียนรู้ ต้องการเรียนเพิ่มเติม ก็ inbox หรือมาปรึกษาผมได้นะครับ โปรแกรมเขาสามารถออกรายงาน ในแต่ละปี ต้องการรายงานการ ประเมินพนักงาน ผลประเมินประวัติหรือรายงานพนักงานลาออกการศึกษาการเงินรายชื่อ หรือนำส่งสปสหนึ่งขีดศูนย์สามหรือถ้าสะดวกกรอกออนไลน์ยื่นออนไลน์ก็กรอกได้เลย ใบรับรองเงินเดือนใบรับรองการผ่านงานนะครับ มีรายงานต่างๆให้ออกเนาะ การปรับเงินเดือน ผมก็จะสอนเรื่องของการปรับเงินเดือนที่ถูกต้องปรับยังไง ต้องปรับแบบไหนในการเพิ่มพนักงานเข้าใหม่ ทะเบียนประวัติต้องคีย์เงินเดือนไหม หรือถ้าไม่คีย์มาคีย์เพิ่มที่หลังต้องมาตรวจสอบยังไง ออกรายงานเพื่อดูยังไงบ้าง การตั้งค่ากะการทำงานต้องตั้งยังไงบ้าง ออกรายงาน การฝึกอบรมบันทึกยังไงบ้าง บันทึกลาออก ลบข้อมูลพนักงานที่ลาออกตัวนี้ต้องมาดูว่า มีต้องมีความระมัดระวังนะครับ ว่าต้องลบยังไงบ้าง ส่วนตัวนี้เป็นโมดูลที่กับเว็บไซต์ก็ไม่เกี่ยวกันเนาะ Time attendance นะครับ ตั้งแต่การบันทึกประจำวัน บันทึกเวลา บันทึกการทำงานขาดลามาสายนะครับ ดูข้อมูลพนักงานในงวด มันก็จะแสดงปฏิทินเฉพาะในงวดนั้น เช่นบริษัทกำหนดงวดค่าแรงวันที่หนึ่งถึงสิ้นเดือน ยี่สิบหก เดือนที่แล้วชน ยี่สิบห้า เดือนปัจจุบัน ตารางวันที่ตรงนี้ก็จะแสดงตามงวดงวดที่เรากำหนดนะครับ ตรงนี้ก็เป็นการแสดงแบบเป็นเดือน บันทึกการลางาน การลางานขาดงานนะครับ ตรงนี้เราสามารถบันทึกประเภทลางานต่างๆ และสิทธิ์คงเหลือของแต่ละคนในปีนั้นมีเท่าไหร่ก็กำหนดให้ได้ นัดสะสมต่อเนื่องไหมตรงนี้ครับ บันทึกการทำงานรายวัน บันทึกการทำงานรายงวด รายเดือน ประวัติการทำงาน ตรงนี้ถ้าจะเก็บสถิติในเรื่องของการทำงานนะครับ ก็สามารถออกรายงานได้เพื่อมาวัดผลประเมินประจำปีเนาะ โดยผ่าน Excel เพื่อเพื่อดู ปรับเปลี่ยนเวลาเลิกงานชั่วคราว เลิกเร็ว เข้าสายเลิกเร็วก็ทำได้เนาะ ตอนนี้ก็จะเป็นเมนูที่อนุมัติ โอ ที ล่วงหน้า ถ้ามี planning ก็สามารถมาอนุมัติล่วงหน้าได้นะครับ เมนูที่สี่เป็นเมนูที่สำคัญอีกเมนูหนึ่งคือเป็นเมนูคำนวณค่าแรง และภาษีประจำงวด ตรงนี้ก็จะมีทั้งเมนูคำนวณ หรือเมนูที่คำนวณ โอ ที และค่าแรง เมนูคำนวณ โอ ที ก่อนคำนวณค่าแรงอัตโนมัติไว้ก่อนก็ได้ คำนวณเมนูนี้ไว้ แล้วก็มาคำนวณเมนูค่าแรงแล้ว โอ ที ที่ระบบเก็บไว้มันก็จะดึงเข้ามาคูณให้เอง งวดพิเศษระหว่างงวดที่พูดถึงนะครับ สมมติว่าเราจ่ายทุกสิ้นเดือนเราก็คำนวณปีหนึ่งเป็นรายเดือนนะครับ มี สิบสอง งวด แต่งวดพิเศษที่เราจะจ่ายโบนัส อาจจะเพิ่มมาในเดือน อื่นๆในระหว่างปี เราก็เพิ่ม แล้วก็ตัดงวดวันวันที่เราต้องการจ่ายได้เลย เช่นเราตัดวันที่ สิบห้า เดือนสิงหาเป็นการจ่ายโบนัสหรือ หนึ่งมกรา เป็นการจ่ายงวดพิเศษนะครับ Import ข้อมูลการเงินประจำงวดก็ได้ แสดงแก้ไขตรวจสอบ อย่างเช่นเราคำนวณค่าแรงมาแล้ว เราจะมาตรวจสอบเงินเดือนของพนักงานนะครับ เราเข้ามาเราก็สามารถเช็คได้นะว่าเงินเดือนเดือนนี้เท่าไหร่ เงินได้สุทธิเท่าไหร่ รายได้รายหักภาษีมีเท่าไหร่ การคิดภาษีคิดยังไงบ้าง เราสามารถคลิกเข้ามาดูได้นะครับ ว่า มันคิดยังไงบ้าง หรือจะพิมพ์รายงานนะครับ มีลดหย่อนอะไรบ้าง การคิดยังไงบ้าง ภาษีในงวดนี้ เอเวอเรสทั้งปี ภาษีในงวดนี้คิดยังไง มีรายการรายหักอะไรบ้าง เราสามารถ adjust หรือ key เข้าไปได้เองนะครับ key เข้าไปได้เองก็ได้ครับ นอกเหนือจากนี้นะครับ ก็จะมีเมนูออกรายงานต่างๆ รายงานบัญชีเงินเดือนประจำงวดที่เราต้องออก ผม จะแนะนำนะครับ หมายถึงว่าในแต่ละเดือนเราควรทำอะไรบ้าง ถ้าเรียนกับผมนะครับ ผมก็จะอธิบายการใช้งานโปรแกรม ลูปการทำงานในแต่ละเดือนในแต่ละงวดว่าต้องทำอะไรบ้าง เช่นคำนวณค่าแรงมาแล้ว ต้องตรวจสอบแก้ไขยังไง รีเช็คยังไง แล้วออกรายงานอะไรบ้าง เช่นรายงานบัญชีเงินเดือน รายงานนำส่งธนาคาร กองทุนภาษี ประกันสังคม แล้วปิดงวด แล้วคำนวณคำคำนวณงวดต่อไปยังไง เดือนต่อไปยังไง ยกเลิกการปิดงวดการจ่ายทำได้ไหม ถ้ากรณีที่คำนวณของคนนี้ไปแล้วมันผิด แล้วไปดันไปปิดงวดค่าแรง ปิดงวดการจ่ายแล้ว เราก็สามารถยกเลิกได้ เป็นต้นนะครับ รายงานสะสมในแต่ละเดือนคือรายงานประจำเดือนนะครับ เช่น ทงดหนึ่ง ทงดสาม กลุ่มที่เป็น หัก สามเปอร์เซ็นต์ หักหน้าที่จ่าย ไม่ว่าจะเป็นเปอร์เซ็นต์ต่างๆนะครับที่กำหนดเนาะ ก็ออกรายงาน เพิ่มเติมได้ รายงานนำส่งประกันสังคมในแต่ละเดือน กองทุนสำรองเลี้ยงชีพ ในแต่ละปีนะครับ เราก็มาแสดงรายละเอียดเกี่ยวกับ ยอดสะสมประจำปีทั้ง คิด คำนวณ ยอดสะสม แล้วก็รายงานบัญชีเงินเดือนที่คิดภาษี เฉพาะยอดที่คิดภาษีสะสมปีนี้ คือบางทีนะครับ มันจะมีรายงานรายการเช่นหักการันตีใช่ไหมครับ เงินการันตีมันถูกหักจากเงินเดือน ซึ่งมันนำไปคิดภาษีแล้ว แต่เวลาคืน พนักงานจะได้เงินการันตีคืนในฝั่งรับนะครับ มันก็จะไม่มารวมตรงนั้น เวลาออกรายงานมันก็จะเอาเฉพาะยอดที่คิดภาษีคือหรือเงินบางรายการที่เป็นการคืนนะครับมันก็จะไม่นำมารวมให้แล้ว เพราะว่ามันถูกคิดภาษีในเงินเดือนไปแล้วเป็นต้นนะครับ หรือรายงานภงดหนึ่งกภงดเก้าศูนย์ไอเก้าหนึ่งนะครับ หนังสือรับรองห้าสิบทวินะครับที่เป็นยอดรับรองการหักภาษีหน้าที่จ่ายของพนักงานทั้งปีหรือ ถ้าพนักงานลาออกระหว่างปีทางฝ่ายบุคคลก็จะออกรายงานตัวนี้ให้เพื่อให้พนักงานเขาไป ยื่นภาษีหรือทำงานในบริษัทถัดไปแล้วก็เอาไปยื่นบริษัทอื่นเพื่อให้ทางการคำนวณภาษีมัน weight balance ได้ได้ใกล้เคียงความจริงมากที่สุด ครับ นอกเหนือจากนี้ก็มีรายงานกทสองศูนย์กนะครับเงินกองทุนสำรองปิดปีภาษี รายงานสรุปบัญชีเงินเดือนแยกรายเดือนเป็นต้นนะครับ ข้อที่ห้า ข้อดีของโปรแกรมนี้ก็คือเขามีชุดข้อมูลที่สามารถปรับเปลี่ยนได้สะดวก คือ ซื้อมาครั้งหนึ่งนะครับสิบชุดข้อมูลสิบ บริษัทอย่างเงี้ยครับมันสามารถเลือก select ได้หรือทำเป็นไอคอนได้นะครับ เปลี่ยนรหัสผ่านอย่างที่ผมบอกไปว่า ผมก็จะแนะนำเมนูต่างๆแม้กระทั่งเมนูนี้เหมือนกันว่า Master เนี่ยใครควรถือ User ที่หนึ่ง สอง สาม สี่เนี่ยควรตั้งค่า การทำงานต่างๆยังไง เช่น User ที่หนึ่งให้ดูในเรื่องของ employee เพิ่มพนักงาน User ที่สองอาจจะดูในเรื่องของ time attendance User ที่สามอาจจะดูในเรื่องของ report อย่างเดียว User ที่สี่อาจจะคำนวณ payroll User อื่นก็อาจจะเข้าถึงเมนูต่างๆได้ไม่เหมือนกัน ส่วน Master ก็คือเป็นคนกุมข้อมูลทั้งหมดเป็นต้นนะครับ ทีนี้ ก็จะมีเรื่องของเครื่องบันทึกเวลาหมายถึงว่าการตั้งค่า Finger Scan ก็ตั้งค่าครั้งเดียว ซึ่งปกติแล้วทางตัว โปรแกรมนะครับ คนที่เขาขายโปรแกรมเขาก็จะ ตั้งค่าให้อยู่แล้ว หรือถ้ามาเรียนกับผม ผมก็สามารถช่วยแนะนำได้ ตั้งค่าได้ ปรับแต่งการพิมพ์รายงานต่างๆ ก็สามารถตั้งค่าได้ตามความต้องการเนาะ เอ สาม เอ สี่ ครับ เซตโลโก้ใส่โลโก้ด้วย สำรองข้อมูล ในแต่ละเดือนที่ผมบอกไปว่าถ้าถ้าสนใจเรียนกับผมเนาะผมก็จะแนะนำว่าควรสำรองข้อมูลยังไงบ้าง ในการสิ้นรอบบัญชีในแต่ละเดือนนะครับ สำรองแบบไหนสำรอง auto ไหมหรือ manual ไหม อ่านข้อมูลสำรองดึงกลับมาใช้ยังไงในกรณีที่มันเสียหายแล้วก็ดึงกลับมาใช้ เปลี่ยนรหัสต่างๆเช่น ตำแหน่งงานโครงสร้างตำแหน่งงาน มันมีการปรับเปลี่ยนชื่อเราก็สามารถปรับเปลี่ยนชื่อได้หรือปรับเปลี่ยนรหัสพนักงานจากรหัสศูนย์ ศูนย์ หนึ่งเป็นศูนย์ ศูนย์ เก้า สลับกันก็สามารถเปลี่ยนได้ เปลี่ยนลำดับเงินเพิ่มเงินหักก็เปลี่ยนได้ ลบข้อมูลการบันทึกเวลาที่ไม่ถูกต้องก็เปลี่ยนได้ ตัวนี้ Data Consolidate คือรวมข้อมูลสาขาเนาะ ถ้ากรณีมันมีทำเป็นสองสาขาสวิตช์กัน ก็เบื้องต้นประมาณนี้ ซึ่งผมมองว่า ถ้าใครที่ยังไม่มีความรู้เกี่ยวกับการทำโปรแกรมบัญชีเงินเดือน Payday ตัวนี้ อยากจะเตรียมความพร้อม อยากจะรู้ว่ามันทำงานยังไง เพราะว่าบางทีครับ บริษัทที่กำลังเปิด ให้เราไปสมัครนะครับ เขาอาจจะมีการใช้งานโปรแกรมนี้อยู่ เราก็ เพิ่มทักษะของเรา แล้วก็มีความมั่นใจด้วยว่าเพราะมีคนให้คำแนะนำให้คำปรึกษาอยู่ จะได้ มีกำลังใจในการไปสมัครงาน แล้วก็เปอร์เซ็นต์การได้งานก็ มีโอกาสมากขึ้นนะครับ ยังไงคนที่ต้องการที่จะเรียนนะครับ เรียนเพิ่มเติมเนาะ สนใจติดต่อ ได้ที่ inbox ผม หรือโทรที่ ศูนย์ หก หนึ่ง ห้า สี่ หนึ่ง หนึ่ง สี่ เก้า เก้า นะครับ เพื่อปรึกษากันได้นะครับ สำหรับวันนี้ผมก็จะจากลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ